ฟาร์มแห่งนี้เป็นของนายบรรจบ หารไชย เกษตรกรรุ่นใหม่ ผู้เลือกสร้างความมั่นคงในชีวิต ด้วยการทำเกษตรผสมผสาน โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และบริหารจัดการฟาร์ม จากประสบการณ์การทำงานทั้งในและต่างประเทศ นายบรรจบตระหนักว่าความมั่นคงที่แท้จริง คือการพึ่งพาตนเอง จึงกลับมาสร้างฟาร์มในบ้านเกิด ปรับจากเกษตรเชิงเดี่ยว สู่เกษตรผสมผสาน เพื่อมีรายได้ต่อเนื่อง และความมั่นคงทางอาหาร นายบรรจบคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมในฟาร์ม เช่น การผลิตน้ำหมักชีวภาพ และสารสมุนไพรไล่แมลง จากวัตถุดิบในพื้นที่ การนำเศษพืช ฟางข้าว และกล้วย มาหมักเป็นอาหารสัตว์และปุ๋ยอินทรีย์ รวมถึงระบบหมูหลุมและคอกแพะที่สามารถนำมูลสัตว์ไปใช้ประโยชน์ได้ทันที ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ฟาร์มดำเนินการแบบเกษตรผสมผสานเต็มพื้นที่ มีการปลูกข้าวไว้บริโภคในครัวเรือน พืชผัก ไม้ผล เลี้ยงสัตว์ และประมง ทำให้มีอาหารปลอดภัยตลอดปี ลดรายจ่ายเฉลี่ยวันละประมาณ 70 บาท และมีรายได้หมุนเวียนทั้งระยะสั้น กลาง และยาว นายบรรจบเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สปก. เครือข่ายด้านไร่นา เกษตรผสมผสาน และเป็นต้นแบบให้เกษตรกรในพื้นที่ โดยยึดหลัก อยู่ให้เห็น ทำให้ดู เป็นแบบอย่างได้ เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง และเติบโตไปพร้อมกัน เกษตรผสมผสานของนายบรรจบ หารไชย คือบทพิสูจน์ว่า การเกษตรที่มีความรู้ มีการจัดการ และยึดหลักพอเพียง สามารถสร้างชีวิตที่มั่นคง ยั่งยืน และเป็นแบบอย่างให้สังคมได้อย่างแท้จริง